สวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมวันนี้เราขอเสนอเมนู กะเพรากุ้งไข่คู่นะครับ แซ่บเหมือนเดิมนะครับผมช่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาพร้อมวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ พร้อมแล้ว เราไปดูวิธีทำกันได้เลยนะครับ ไปครับไปครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาทอดไข่กันก่อนนะครับ จะไข่คู่หรือไข่ขี้นะฮะก็ได้ ไข่เจียวหรือดาวก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่วันนี้นายทรายขอคู่นะครับผมเทอร์โบคู่ ไข่ดาว <laughs> โอเคเรียบร้อย ไข่เราก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ เข้าสู่วิธีการผัดนะครับ จากหมูเจียวเหมือนเดิมนะครับผม กับน้ำมันหมูเนาะ พริกนะครับก็เป็นพริกแห้งพริกขี้หนูพริกจินดานะครับ รวมกันนี่3อย่างนี่ประมาณน่าจะประมาณ50เม็ดได้ กุ้งสดครับ วันนี้เรา ใช้กุ้งกุลาดำนะครับผม ดูแต่มันลงแป๊บเดียวมันแดงเลยนะ เนื้อหวานมากนะครับผม หวานจวกเลย น้ำซุปนะครับ เล็กน้อยนะครับผม อ้าว กุ้งมันผัดแป๊บเดียวนะครับเนื้อมันก็ยังจะเด้งอยู่เนาะผัดนานนี่เดี๋ยวมันจะรัดตัวผัดนานแล้วมันจะแข็งนะครับ เนื้อก็จะหดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เน้นเร็ว รวดเร็วนะครับผมเนื้อก็จะกระเด้งอยู่ ปรุงรสนะครับด้วยซีอิ๊วดำนะครับผม ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะครับ ตัดน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับตามชอบเลย ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องตัดได้นะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดเลยคลุกเลย ง่ายๆนะฮะเมนูกะเพรา แต่ทำยังไงให้อร่อยนี่ยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าดูช่องผมนี่ยังไงก็อร่อยนะครับ อวยตัวเองให้งั้น แห้งไปนะครับเติมน้ำได้ ผัด โอ้โหคลุกคลิกเมื่อกี้สีกะเพรานี่ทั้งสวนนะฮะ ชอบนะครับผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วครับ ใครชอบกะเพรานะครับเมนบอกผมหน่อย เดี๋ยวจะเอามัดไปฝากนะฮะ เรียบร้อยปิดแก๊สนะครับ ว้าว เราไข่ดาววางตรงกลางนะฮะไข่คู่ของเราเอง แล้วก็เอากลับวางข้างๆนะครับผม กะเพรามันเยอะนะมันกบ กุ้งผมหมดเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเองกินเอง เป็นแค่แนวทางนะครับผม ว่าเอ้ยกะเพรากุ้งเขาทำอย่างนี้นะ น่าก็เป็นอาเสร็จนะครับ กุ้งมันเรียงไม่ได้มันเรียงไม่สวยไป แป๊บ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  แอบไปจัดนะนะแอบไปจัดนะนะ <laughs> น่าเห็นไหมเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย นี่เห็นไหม ก็เป็นอาเสร็จนะครับผม กะเพรากุ้งไข่คู่นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหได้แต่งสีออกมาแล้วเวอร์มาก <laughs>